She's study hard to improve her English. หล่อนนะคะได้เรียนภาษาอังกฤษอย่างหนักเพื่อที่จะพัฒนา ภาควิชาภาษาอังกฤษของหล่อน She is studying hard to improve her English ฮะ She's studying hard to improve her English. Her ตรงนี้ก็คือเป็นสรรพนามแทน she ที่เป็นใครคะ เป็นหล่อนผู้หญิงคนที่เราพูดถึงนะคะ How did you improve your English so fast? คุณสามารถพัฒนาการใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างไร และได้อย่างรวดเร็ว เพราะถามว่า so fast แปลว่าเร็ว ก็คือการพัฒนาภาษาอังกฤษได้อย่างเร็ว How แปลว่าอย่างไร How did พัฒนาได้แล้วหรือยัง จึงถาม how did พัฒนาได้แล้วนะคะ เพราะใช้ did นะ do does did นะคะ How did you improve improve แปลว่าพัฒนา How did you improve your ของใครคะ ของคุณ How did you improve your English so fast? Improve your ability to talk about your first English class. พัฒนาความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษ ครั้งแรกที่ฉันเรียนภาษาอังกฤษ ห้องเรียนภาษาอังกฤษของคุณนะคะ Improve your ability ability แปลว่าความสามารถนะคะ to talk ในการพูดเกี่ยวกับครั้งแรกห้องที่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของคุณเนี่ยชั้นเรียนคลาสชั้นเรียนภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเราพัฒนาความสามารถครั้งแรกในการที่เราเข้าชั้นเรียนภาษาอังกฤษกับเพื่อนๆนะคะ อย่างเช่นมีคลับมีชมรมแบบนี้นะ เราจะพัฒนาการพูดภาษาอังกฤษได้อย่างไร ตรงนี้แต่ตรงนี้เป็นประโยคบอกเล่าไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะ Improve your ability to talk about your first English class. There are many reasons why English club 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 แปลว่าชมรมนะคะ CLUBS clubs ก็คือว่ามีหลายชมรมนะคะ English clubs มีชมรมภาษาอังกฤษหลายชมรม There are many reasons why English clubs can help learners of all ages and levels improve their English นะ level คือระดับนะระดับของความรู้ความสามารถของเราในเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษ มีเยอะไหมคะ เหตุผลมีมากไหมคะ เขาบอกว่า there are many reasons reasons แปลว่าเหตุผลนะ มีเหตุผลมากมายที่ทำให้ชมรมภาษาอังกฤษสามารถช่วยผู้เรียนทุกเพศทุกวัยนั้นนะคะพัฒนาภาษาอังกฤษของพวกเขานะมีเหตุผลมากมายที่ทำให้ชมรมภาษาอังกฤษสามารถช่วยผู้เรียนทุกเพศทุกวัย พัฒนาภาษาอังกฤษของเขา ภาษาอังกฤษนะคะ There are many reasons why English clubs can help learners of all ages levels improve their English นะคะ Learners ก็คือผู้เรียนผู้ศึกษานะ learner L E A R N E R learner แล้วก็เติม s เพราะว่ามีผู้ศึกษาหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นชมรมใดนะของ English Clubs ของชมรมภาษาอังกฤษนะคะ club English clubs แล้วก็ learners right ขออนุญาตเพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องของภาษาอังกฤษ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ